การนั่งสมาธิภาวนาให้นั่งขัดสมาธิ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาก่อนทับขาขวาดึงขึ้นมาให้ถึงเง่าขาขวา เอาขาขวาขึ้นมา ก็เป็นนั่งขัดสมาธิ เอามือขวาทับมือซ้าย ก็เสร็จเท่านั้น แต่กิเลสในใจมันไม่เสร็จ มันก็เข้าใจว่า เป็นนั่งทรมานบ้างนั่งอย่างนั้นอย่างนี้บ้างขัดแข้งขัดขา อันร่างกายมนุษย์คนเรานั้น จะไม่ทำอะไรมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ตายเป็นเหมือนกัน เพราะ รูปขันธ์นามขันธ์นี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า มันไม่เที่ยง มันไม่คงที่มันไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา คือหลักแห่งความไม่เที่ยง หลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงมันมีเต็มโลก หลักทุกขัง ท่านเกิดมามีวิญญาณครองในร่างบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ มันก็มีความทุกข์เรียกว่า จะเอาไปไว้ที่ไหนมันก็ทุกข์แล้ว แต่ตัวทุกข์จริงๆมันมาจากกิเลสกิเลสก็คือจิตใจหลงนั่น จิตใจมันหลงไหลอยู่กับกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นนั่นถ้าเรา เอามาฝึกฝน ตัวเอง ให้รู้จักการ ทำทาน ทานวัตถุเข้าของ แม้จะยากก็เป็นของง่าย แต่ว่าทานกิเลสหรือว่าอภัยทานทานได้ยาก เมื่อกิเลสกองไหนกระทบกระเทือนมาก็อย่าไปรับเอา สละทานสละคืน มันมาที่ไหนก็มันไปที่นั่น อย่างเขาว่าให้เราเขาดูถูกเรา เขาจะฆ่าจะแกงเราเขาไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อน ให้คิดว่า ใครมีสิทธิจะฆ่าให้เขาฆ่าไป คนเราที่เกิดมาในโลก ไม่มีใครจะไปฆ่าจนหมดทุกคน ได้ ถ้าเขาจะมาฆ่าเราส่วนมากมันไม่ค่อยมีมันมีแต่ จิตสังขารนี่แหละมันปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อปรุงไปแต่งไปมันก็เดือดร้อนวุ่นวาย กระสับกระส่าย คือดับสังขารสังขารมารกิเลสมารไม่ได้ จิตใจมันก็วุ่นว่าไปในที่ต่างๆ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์จึงสละชีวิต ไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์โคดมนี่องค์ก่อนๆท่านก็สละชีวิต จะร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์ล้านองค์ก็ต้องสละชีวิต จึงตรัสเป็นพระพุทธเจ้าได้ พระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนา จะขึ้นถึงขั้น เป็นพระอรหันตาขีณาสพได้ ก็ต้องสละชีวิตแลกเอา ไม่ใช่จะได้ง่ายๆ เรียกว่าตั้งใจให้มันมากมาย เรียกว่า พอหวั่นไหวถึงขั้นตายก็ยอมตายได้ นั่นแหละมันจึงตัดได้ละได้วางได้ถอนได้ ถ้ายังจะ บ่ยอมตายละมันก็มีทุกอย่างละ คนที่มีความหวาดสะดุ้งกลัวภัยต่างๆอยู่เสมอ ก็คือยังไม่ได้ไตร่กรองพิจารณาถึง ความตาย ถ้าไตร่กรองถึงความตายจนแจ้งชัดภายในจิต ใครจะรักษาอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่พ้นตายนะ ตายก็คือมันแตกได้ มีรูปนามมันต้องมีแตกมีทำลายได้ ใครจะเป็นทุกข์เป็นร้อนมันสักเท่าใดมันก็เท่าเก่า ผู้ใดสลัดออกได้ว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา มันยังมีธรรมข้อหนึ่งที่ว่าสัพเพ สัพเพสังขารา อนัตตา คือว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น เป็นของกลางโลก รูปนามกายใจอันนี้ เราต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในไม่ให้มันฟุ้งซ่าน ไปที่อื่น จุดสำคัญพระพุทธเจ้าท่านก็ให้นึกถึงลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นบทกรรมฐานตามสภาพตามธรรมชาติ ทุกคนทั้งคนทั้งสัตว์ มันต้องมีลมหายใจ ลมหายใจนี่แหละ มันเป็นบทภาวนา ที่ดีที่สุด เพราะลมหายใจนี้ ถ้าผู้ตั้งใจมีสติดีๆมันจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลา เวลาสูดลมเข้าไปมันก็ผ่านปอด เมื่อเข้าไปในปอด ปอดก็ส่งไปทั่วสารพางร่างกาย เมื่อส่งไปทั่วแล้ว ลมอากาศอันนี้มันก็กลับมา กลับมาก็เรียกว่าหายใจออก หายใจออกแล้วก็สูดเข้าไปมันก็ถ่ายเทกันอยู่อย่างนั้น ชีวิตคนเราจึงเป็นมาได้เพราะลมหายใจ เมื่อพระพุทธเจ้าภาวนา ท่านก็เอาลมอนาปาลมหายใจนี่เป็นบทภาวนา แต่ท่านตั้ง มหาสติ ใหญ่ยิ่ง กำหนดทุกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกไม่พลั้งไม่เผลอ และเวลานั้นพระองค์ก็สละชีพเพื่อ ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าด้วย ไม่ได้หวังอะไร ในโลกนี้ต่อไปอีก สละชีพเพื่อ ความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ตราบใดที่มันยังตัดไม่ได้พระองค์ก็สละลงไปสละลงไป ไม่ให้มันวุ่นวายภายนอกอดีตล่วงแล้วก็มันล่วงไปไม่ต้องเก็บเข้ามาอีก อนาคต สิ่งที่ยังไม่ถึง ยังไม่มาถึงท่านก็ไม่ต้องไปหน่วงเหนี่ยวเอา ตั้งจิตตั้งใจภาวนาอยู่ในเวลาปัจจุบัน เหมือนเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ภาวนาอยู่นี่ อดีตมันจะทุกข์ยากลำบากเข็ญใจอย่างไรอันนั้นมันก็ล่วงมาแล้ว หรือมันจะมาใหม่ก็มันเรื่องบ่ทันมาถึง เดี๋ยวนี้เวลานี้เรานั่งภาวนาหลับตาอยู่ นึกพุทโธอยู่นึกกรรมฐานอยู่ นึกถึงลมหายใจอยู่ก็ให้จิตใจจดจ่ออยู่ในเวลาปัจจุบันนี้ ให้จิตดวงนี้ผ่องใสสะอาด ไม่ให้โกรธให้ใครไม่ให้โลภอยากได้อะไร ไม่ให้หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ให้รวมเข้ามาสงบเข้ามา ตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ มีความรู้สึกอยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ไม่ให้มันออกจากนอกหนังไป ดูในร่างกายสังขารของตัวเอง อัฐิกังกระดูก300ท่อน ก็ให้ดูให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญา คือดูพิจารณาจนมันเห็นแจ้งไม่สงสัย ว่าจะเป็นอย่างอื่นมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา มันแล้วแต่จิตใจตั้งมั่นลงไปเมื่อจิตใจคนเรานี้ตั้งมั่นลงไปมันก็เห็นแจ้งเห็นจริงตามที่ความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปนอกจากของจริง ไม่มี กระดูกมันเป็นของแข็งมันก็เป็นของแข็งตลอดเวลา ตายแล้วเผาไฟแล้วมันก็ยังเป็นของแข็งอยู่ จิตใจผู้มาอาศัยในรูปนามกายใจอันนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าต้องกำหนดพิจารณา ร่างกายสังขารทุกชิ้นทุกส่วน ให้พิจารณาลงหลักว่า เป็นก้อนอสุภะ อสุภะคือของไม่งาม ในตัวตนคนเราทุกคน ไม่มีอะไรที่เป็นของสวยของงาม ของไม่เที่ยงด้วย เป็นของปฏิกูลโสโครกด้วย ในร่างกายทุกส่วนถ้ามีอะไรมาตำเข้ากระทบกระเทือนหนังขาดเข้า ขาดมากก็เลือดไหลออกมากขาดน้อยก็เลือดไหลออกน้อย นั่นก็คือแสดงให้ตัวเจ้าของเองรู้ว่า ภายในนั้นเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างมันแสดงออกมาเป็นน้ำเลือดเป็นน้ำเหลือง และแสดงทวารทั้งเก้า ปรากฏการอยู่ตลอดเวลา มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีลิ้นมีปาก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สวยงาม เป็นของปฏิกูล ยังไม่ตายก็เปื่อยเน่าผุพังไปโดยลำดับ อย่างโรคบางอย่าง ถ้าเป็นแล้ว ก็เรียกว่าเปื่อยเพะไปหมดในร่างกาย สมัยพระพุทธเจ้าของเรายังมีพระ ภิกษุองค์หนึ่ง อาพาธเป็นโรค เปื่อยโรคหิด โรคตุ่ม จนเน่าไม่มีพระภิกษุสามเณรช่วยใครก็ไม่ไปใกล้ รอความตายอยู่ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีความเมตตา พระองค์ยอมตัวลงไปปฏิบัติ พระที่ เปื่อยโรคหิดโรคเปื่อยนั้น พระองค์ไปต้มน้ำให้อุ่นให้ร้อนแล้วก็เอามาส่งเป็นน้ำจะมาชะล้างบาดแผลที่มันเป็น ต้มน้ำได้มาแล้วก็นำมาชะมาล้าง ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง พระภิกษุสามเณรก็ ใครก็ไม่เอา เพราะว่ามันเหม็น และมันเปื้อน แล้วก็กลัวโรคจะติดด้วย แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่หมายอย่างนั้นท่านว่าร่างกายของใครก็ตาม ของเราก็ตามของเขาก็ตาม มันก็เป็นปฏิกูลอยู่ตามสภาพอย่างนี้แหละ พระองค์ก็มาชำระ ล้างให้สะอาดได้ ดิบดีแล้วทุกอย่าง พระองค์ยังเทศนาธรรมให้พระองค์นั้น ปฏิบัติภาวนา อย่ามาหลงยึดหลงถือ พระองค์นั้นก็เรียกว่าท่านก็ ตั้งใจเต็มที่ พระพุทธเจ้าท่านยังมีเมตตาถึงมา ชำระให้บริสุทธิ์ทาง ของโสโครกปฏิกูล แล้วก็ยังโปรดพระธรรมวินัยสั่งสอนให้ จิตใจท่านก็เรียกว่าลุกขึ้นภาวนา จนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในคราวครั้งนั้น พอได้สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วท่านก็ เข้านิพพานไปเลย ทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้ นั่นแหละคือร่างกายคนเรานี่ให้เห็นเป็น อสุภกรรมฐาน เป็นของโสโครกที่สุด แต่คนมันไม่พิจารณามันก็เลยไม่เห็น ถ้าไปเห็นกองอุจจาระอยู่ข้างถนนหนทางก็ว่านั่นแหละ เป็นสิ่งปฏิกูลโสโครก แท้จริงอันนั้นมันออกไปจากรูปร่างกายอันนี้ส่วนหนึ่งต่างหาก ต้นตอมันอยู่ที่ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง ตัวนี้แหละเป็นก้อนอสุภกรรมฐาน มาตั้งแต่ เกิดมา ตั้งแต่ในท้องแม่มันเป็นก้อนอสุภกรรมฐานอยู่อย่างนี้แหละ เกิดมาแล้วก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไป เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ใช่จะโตอยู่มันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงไป หลักอนิจจังทุกขังอนัตตามันมีอยู่ทุกเส้นผมเส้นขน ไม่ว่าอะไรที่เกิดมาในโลกนี้แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา เป็นแต่จิตใจเราไม่สงบตั้งมั่นจึงมองไม่เห็น มองไปไหนมาไหนมันก็เห็นแต่ สิ่งที่หลอกลวง ให้สำคัญผิดคิดว่าเป็นของมั่นคงถาวร เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมามันไม่ใช่ของมั่นคงถาวรแล้ว มันเป็นของน่าเบื่อน่าหน่าย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจึงกำหนด อสุภกรรมฐานธาตุกรรมฐาน ท่านเห็นเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มันเหมือนกันหมด ธาตุกรรมฐานเหล่านี้ ไม่มีอะไรปิดบัง แต่กิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของคนเราเองมันปิดเองบังเอง ให้เห็นไปอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติภาวนาเอามันเต็มที่ เมื่อจิตใจมันลุกขึ้นภาวนาเต็มที่แล้ว สิ่งที่ปิดบังเหล่านี้มันบังอยู่ไม่ได้ มันต้องเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เนี่ยว่านามรูปังอนิจจังนามและรูปไม่เที่ยง นามรูปังทุกขังนามและรูปมันเป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตานามและรูปไม่ใช่ตัวตนของเรา สัพเพสังขาราอนิจจา ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้เอง จงดูจงรู้ด้วยตนเอง จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ จงมีสมาธิมั่นคงหนักแน่นภายในใจ อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอประการใด เมื่อจิตใจเราไม่ท้อถอย จิตใจสูงส่ง ก็ย่อมรู้ได้เข้าใจ แต่ถ้าใจคนเรามันอ่อนแอท้อแท้ตกต่ำ ต่ำต้อยน้อยความคิดความอ่านมันก็จมลงไป กิเลสมันก็เหยียบคอ เหยียบหมดทั้งตัวเหยียบจนตาย ตายเกิดเท่าใดเท่าใดมันก็ลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างเก่า เพราะจิตใจมันไม่ลุกขึ้น ไม่ลุกขึ้นภาวนาจริงจัง ฉะนั้นให้เราทุกคนทุกดวงใจ อย่าได้ประมาท เราประมาทมัวเมามาแล้วในโลกนี้ จนนับไม่ได้แล้วว่าอเนกชาติ นับเป็นกับเป็นกันนับเท่าไรก็นับไม่ได้ที่มันล่วงเลยมา ถ้าเรายังตั้งใจไม่ได้ในภพนี้ชาตินี้ก็ไปอีกมานับไม่ถ้วนอีก แต่ถ้าทุกคนมารู้สึกตัวเสียเดี๋ยวนี้เวลานี้ ตั้งใจบำเพ็ญ ภาวนาไม่ท้อถอย มันจะเป็นจะตายก็ช่างมัน ใจมันไม่ตาย ดินน้ำไฟลมนี่ใครจะมาป้องกันอย่างไรมันก็ไม่พ้นตายแน่ๆบางคนยังไม่แก่ก็ตาย เกิดวันนั้น เดือนนั้นปีนั้นก็ตายได้ ฉะนั้นจงพากันลุกขึ้น ปฏิบัติบูชา ภาวนา กำหนดให้เห็นว่า ร่างกายสังขารของเราทุกคนเป็นทุกข์ ไม่ใช่มีสุข มีทุกข์เต็มตัว สิ่งที่เราหลงยึดหลงถืออยู่ มันไม่ใช่ของตัวเรา จิตกิเลสมันพาให้ลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้เอง เราต้องตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญภาวนา ให้เห็นเป็นก้อนอสุภกรรมฐาน ให้เห็นว่ามรณะกรรมฐานรอท่าอยู่ทุกเวลา มาถึงเข้าเมื่อใดวันไหนก็ตายวันนั้นแหละ ไม่ต้องมาสนุกเฮฮาหัวเราะอยู่เลย มรณังเมภวิสติเราต้องตาย ไม่มีใครจะมาอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไปได้ เกิดชาติใดแล้วก็ต้องตายหนนั้นหนหนึ่งชาตินั้น การตายมันไม่ตายหลายครั้ง ตายหมดลมหายใจครั้งเดียวก็หมดเรื่อง เวลามันจะตายใครจะเลือกเอาไม่ได้ ในน้ำข้าจะไม่ตาย เวลามันจะตายเข้า ตกน้ำมันก็ตายได้ ตกต้นไม้ก็ตายได้ ตกที่สูงลงไปตายได้ทางนั้น ฉะนั้นความตายนี่เพิ่นว่า เป็นของน่าสลดสังเวช เมื่อยังมีชีวิตอยู่เมื่อใจยังมาอยู่ในร่างกายอะไรอะไรก็ของกูของกู ของเราทางนั้น เวลาตายล่ะของเราที่ไหน เนื้อหนังมังสังก็ทิ้งที่นั้น เอาไปไหนไม่ได้ ถ้าเพื่อนมนุษย์เขาไม่เผาผีจีกระดูกให้ ก็เน่าเปื่อยเป็นอาหารของหนอน ที่นั่นแหละ จะส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจึงอย่าไปเห็นตามกิเลส เห็นตามกิเลสคือเห็นตามไป ไม่ได้ทบทวนพิจารณาให้มันเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นเป็นของสวยสดงดงามมั่นคงถาวรยั่งยืน เป็นความหลง ไม่ใช่ความรู้ ความรู้นะมันเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆ มันไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา จิตผู้ภาวนาจะต้องยังลงไปให้ถึงฐานที่ ตั้งของพระกรรมฐาน พระกรรมฐานท่านเห็นความไม่เที่ยง เห็นก้อนอสุภะ เห็นกระดูก300ท่อนของตัวเอง ใครจะว่าดิบว่าดีอย่างไรก็เป็นเรื่องของคนจิตใจหลงเห็นไป พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าท่านเห็นว่า มันไม่เที่ยงจริงๆอย่างนี้อย่างนี้แหละ มันเป็นทุกข์จริงๆอย่างนี้อย่างนี้แหละ ไม่ควรที่จะมาหลงยึดหลงถือเอา แม้จะหลงยึดถือมาแล้วก็ให้ หยุดนะเรียกว่าสงบจิตสงบใจภาวนา ไก่กองเลิกละสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าทำอย่าพูดอย่าคิดไปตาม เลิกละทิ้งออกไปให้หมดสิ้น อันนี้เป็นอุบายธรรม สำหรับที่จะมาสั่งสอนจิตใจของตน ให้รู้จักให้รู้แจ้งรู้จริงในธรรมปฏิบัติ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังภาลัง